ตอนนี้ผมโดนบริษัท RS ฟ้อง 12 ล้านคดีละเมิดลิขสิทธิ์ ข้อหาก็คือร้องเพลงที่ตัวเองแต่งเองนี่แหละครับ ผมจะสู้ด้วยชีวิต เอาชีวิตผมไปเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้ผมหยุดร้องเพลงผมเองได้ ผมจะสู้เพื่อความถูกต้องความยุติธรรม เพื่อพี่น้องนักร้องและนักแต่งเพลง ถ้าผมแพ้คดีนี้ ผมยินดีจะชดใช้เงินให้บริษัทเต็มจำนวน ถ้าประเทศนี้นักร้องที่แต่งเพลงเองร้องเพลงตัวเองไม่ได้ ถ้าผมไม่สามารถทำมาหากินได้ ก็เอาชีวิตผมไปแล้วกัน
นักร้องดังยุค 90 ค่ะ อย่างเวสป้าสเตอร์นะคะ มีการโดนฟ้อง 12 ล้านค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะละเมิดเพลงที่ตัวเองแต่งค่ะ แล้วเจ้าตัวเนี่ยเขาแบบไม่ไหวแล้วนะคะ เลยอัดคลิปเดือดเลยบอกว่าบ้าไปแล้ว ถ้าทำขนาดนั้นเอาชีวิตผมไปเลยเวสป้าสเตอร์ค่ะ หรือว่าอิทธิพลเสนีวงศ์ณอยุธยานะคะ เขาเป็นนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงชื่อดังค่ะ เป็นเจ้าของผลงานเพลงฮิตติดหูในตำนานเลยนะคะ หลายต่อหลายเพลงคุณผู้ชมค่ะ เขาเนี่ยออกมาอัดคลิปเดือดเลยค่ะ โดนค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ฟ้องร้อง 12 ล้านบาทนะคะ ฐานละเมิดลิขสิทธิ์เพลงจากการนำเพลงที่ตัวเองเนี่ยแต่งให้ศิลปินหลายคนไปร้องค่ะ โดยเจ้าตัวเนี่ยก็มีการอัดคลิประบายใน Facebook ส่วนตัวนะคะ บอกว่าตอนนี้ผมโดนบริษัทจุดๆๆฟ้อง 12 ล้าน คดีละเมิดลิขสิทธิ์ข้อหาก็คือร้องเพลงที่ตัวเองเนี่ยแต่งเนี่ย โอ้โห ร้องเพลงที่ตัวเองแต่งนี่แหละ ผมเนี่ยจะสู้ด้วยชีวิตเลย เอาชีวิตผมไปเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้ผมหยุดร้องเพลงผมเองได้ ผมจะสู้เพื่อความถูกต้อง เพื่อความยุติธรรม เพื่อพี่น้องนักร้อง นักแต่งเพลง ถ้าผมแพ้คดีนี้ ผมเนี่ยยินดีเลย ยินดีที่จะชดใช้ให้กับบริษัทเต็มจำนวนเลย ถ้าประเทศนี้นักร้องนักแต่งเพลงเองเนี่ยร้องเพลงตัวเองไม่ได้อะโอ้ยผมแบบถ้าผมไม่สามารถทำมาหากินเองได้เอาชีวิตผมไปแล้วกัน โอ้โห ตัดพ้อขนาดหนักเลยนะคะ เขาบอกผมเนี่ยเวสป้าแต่งเพลงอะไรไปบ้าง เช่น เป็นชู้ไม่รู้ตัว ติดปีกความคิดถึง แฟนใครโทรมา ไม่อาจเปลี่ยนใจทุกวินาที โลกทั้งใบให้นายคนเดียว แล้วก็อีกมากมายเลย ผมและพี่น้องนักแต่งเพลงและศิลปินไม่เคยได้รับค่าส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์เลย นักแต่งเพลงบางคนเนี่ยชีวิตลำบากมาก จนมาก บางคนตายแบบไม่มีเงินซื้อโลงศพด้วยซ้ำคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่จัดโดยนักร้องเพลงที่ต่างๆเนี่ยทุกครั้งที่ใช้เพลงของเราเนี่ยเราไม่เคยแม้แต่จะได้สิทธิ์การเข้าชมเลย เราไม่เคยแม้แต่จะได้สิทธิ์ในโลก YouTube หรือโลกดิจิทัลต่างๆ เขาฟ้องมาเบื้องต้นเนี่ย3คดี 12 ล้านบาท ผมไปร้องเพลงไว้หลายที่แล้วร้องไว้หลายต่อหลายที่ น่าจะโดนฟ้องอีกเป็นร้อยคดีแหละ ดูทรงแล้ว คล้ายๆกับหนุ่มกะลาตอนนั้นแหละครับ ทุกวันนี้เนี่ยผมทำธุรกิจแฟรนไชส์เนาะ พอจะมีเงินอยู่บ้าง แต่ถามว่ามากพอไหมก็คงไม่ได้มากพอกับการสู้คดี ตอนนี้ผมรับผลิตเพลงทุกรูปแบบ จะเป็นยังไงไปฟังบางช่วงบางตอนกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่ๆที่จัดโดยนักร้องเพลงฮิตต่างๆทุกครั้งนะครับ ที่ใช้เพลงของเรา เราไม่เคยแม้แต่สิทธิ์ในการได้เข้าชม เราไม่เคยได้สิทธิ์ในโลก YouTube หรือดิจิตอลต่างๆ ผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ไปด้วยนะครับ ฝากนักข่าวทุกสำนักด้วย ฝากพี่หนุ่มกรรชัย เบนซ์ เอก ข่าว TikTok ถกข่าวสาวประเด็นนะครับ พรออนนิวส์เขาฟ้องผมมาเบื้องต้น 3 คดี 12 ล้านบาท ผมไปร้องเพลงไว้หลายที่ น่าจะโดนฟ้องอีกเป็นร้อยคดี คล้ายๆกับหนุ่มกะลาตอนนั้นนะครับ ทุกวันนี้ผมทำธุรกิจแฟรนไชส์ก็พอจะมีเงินอยู่บ้าง แต่ก็คงไม่มากพอกับการสู้คดี วันนี้นะครับผมก็จะฝากนะครับ ทีมทำเพลงเบซ่านะครับ รับผลิตเพลงทุกรูปแบบนะครับ ใครอยากได้เพลงดีๆนะครับ และผมมีเพลงที่ผมแต่งเอาไว้อีก 4,000 กว่าเพลงนะครับ มีให้เลือกจนคุณพอใจนะครับ ใครสนใจก็ inbox หรือโทรมาได้นะครับ แต่ไม่อยากให้ทุกคนไปด่าบริษัท RS นะครับ เพราะเขาก็ฟ้องไปตามรูปแบบบริษัท และเฮียก็มีบุญคุณกับผมให้โอกาสผม และผมก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดแต่อย่างใด จริงอยู่ครับบริษัทควรจะได้ค่าลิขสิทธิ์ ผู้ลงทุน master ค่าทำซ้ำต่างๆ เต็มจำนวน เราใช้งานเพลงก็ควรจ่ายค่าลิขสิทธิ์แต่ควรมีราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสม และในสัญญาในยุคก่อนนั้นที่เราเซ็นให้นะครับ เราไม่ได้เซ็นสิทธิเผยแพร่ต่อสาธารณชนให้นะครับ มันควรเป็นของเราบ้าง
เนี่ยค่ะ คือเขาก็ออกมาอัดคลิปนะคะ บอกว่าคดีนี้เนี่ยเราไม่มีการยอมความนะครับ จะให้ศาลเป็นผู้ตัดสินเลยว่าลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยควรเป็นของใครต้องสู้ด้วยชีวิต แล้วก็อยากจะฝากผลงานเพลงใหม่ที่เป็นของผมเองด้วย ไหนลองตอบซิกับล้านคำยื้อ อันนี้เป็นชื่อเพลงนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำกับ 2 บริษัทที่มีความเป็นธรรมในสัญญานะครับ ก็คือ CL Music และข้าวสารเพลงไงก็ตามค่ะ เขาบอกว่าเขายืนยันว่าจะสู้จนถึงที่สุดนี่แหละ แล้วก็ยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับเวสป้าสเตอร์ด้วยค่ะ